กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย ได้ยินไหมฮะ ได้ยินไหมฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ โอเควันนี้ผมจะมาอัดเกมพี่ไม่ดิ ดราก้อนบอลนะฮะ คือถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากให้ผมสอนผมสอนนะ ก็คือให้โหลดอันนี้มาก่อนนะฮะ คือเขาเลยส่วน PPSSPP นี่คือเป็นรูปแบบกดเดินก็คือต้องซื้อเอานะฮะ นะโอเค คือกดไปที่อันนี้ก่อนนะฮะ ถ้าเกิดโหลดมาได้แล้ว ส่วน Golden เราก็แค่โหลดใน Google นะฮะ นี่ ผมก็ไม่รู้ผมเขียนยังไง แต่ลองเขียน PPS Golden ดูแล้วกันนะเผื่อเจอโหลดฟรี โอเคท่านผู้ชม
มามามาไอพี่เล่นของรถไฟดีกว่ามันจะได้เล่นนาน
โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดนะ ก็คือถ้าเกิดเราโหลดนี้เสร็จแล้วใช่ไหมกดเข้าไปเลย นี่ที่สี่แชร์
ๆนี่มันพี่จำได้มันมีคน
นี่ โอเค คือน้องใช้อีเมลในการสมัครนะฮะ
มันเป็น
ถ้าเกิดโหลดมาแล้ว ต้องใช้อีเมลในการสมัคร โอเคท่านผู้ชม แล้วกดไปตรงนี้นะฮะ นี่อสี่แชร์เนี่ย โอเคท่านผู้ชม แล้วก็เขียนดราก้อนบอลเลยฮะ นี่เป็นดราก้อนบอล
โกคูจากเรื่อง
วันหนึ่งนะฮะ นี่ท่านผู้ชม เป็นดราก้อนบอลที่สามารถใช้ได้นะฮะ
มันมาจากเรื่อง
สามารถใช้ได้ในแอปนี้ฮะ
ดาวก็ตู่ใช่ไหม
ก็คือดราก้อนบอลอะไรวะ
มันไม่ใช่ดราก้อนบอลครับ
บุกะ อันนี้ฮะ โอเค
ใช่ดราก้อนบอลครับมันเป็นดราก้อนบอลเกมครับแต่2-1แล้วพี่เอ็ม
นี่โหลดอันนี้ไปฮะ ไปดังนะฮะ อันนี้ค่ะดูรูป โอเค
สี่ไม่ใช่
โหลดอันนี้ไปนะฮะ โหลดอันนี้เลยนะ ผมโหลดไปแล้ว เพราะฉะนั้น
เวสต์
โอเคนะฮะ
มอล ก็
คือถ้าเกิดโหลดมาแล้วเสร็จปุ๊บ มันจะมีขึ้นตรงนี้ฮะเดี๋ยวไม่ดู รอมันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะไปที่หน้าหลักรอก่อนนะฮะท่านผู้ชม
เก่งจริง วอลล์มอล
ไปหนึ่งนะ
ก็ทูมอร์เวสต์
โอเคมันจะขึ้นไอ้ตรงนี้มานะฮะ
เจ
ให้เรากดเข้าไป แล้วก็กดไมค์สีแชร์ ใครไม่ได้เนี่ยบอกผมนะฮะ
เออเป็นโป
คอมเมนต์ นี่ฮะ นี่ ดาวน์โหลดนี่จะมีอยู่ตรงนี้ฮะ กดเข้าไปเลย นี่เล่นได้เลยนะฮะ เนี่ย easy ไหมท่านผู้ชม easy ไหม
เดี๋ยวใส่เพลง
ใครไม่เข้าใจ ใครไม่เข้าใจก็เนี่ย ไม่ต้องใส่เพลงอันนี้รำคาญ <laughs> โอเคนะฮะ
ไปเรื่องหัวขาวอ่ะ
ชม อันนี้เบาเสียงหน่อยนิดนึง แบบกระจิ๊ดเดียวจิ๊ดเดียวแหละ เดี๋ยวเสียงกระจิ๊ดหนึ่งได้ไหม ตูด เบาเสียงกระจิ๊ดหนึ่งหน่อย โอเคนะโอเคอันนี้คือการ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เราไปต่อไปเอาไปแก้ไปดีเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ล็อกอินนะฮะ โอเค อันนี้น่าจะการล็อกอินหรือเปล่า
เปลี่ยนไปต่อ
ผมไม่รู้นะ โอเค
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
เราจะทำการเข้า Z ไทลนะผมเล่นไม่ค่อยไปหรอก
ไปต่อ เอาไป
นี่นะฮะ อันนี้คือท่านะฮะเดี๋ยวมาดูนะโอเค ท่านผู้ชมสามารถเลือกตัวละครได้นะฮะส่วนวิธีการแปลงร่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
เอาได้
โอเคผมจะเอาเป็นโบลี่กัน
อันนี้เล็กโชว์
นี่แค่มาเล่นเล่นเฉยๆนะฮะใครอยากให้ทำต่อเนี่ยนะมาเนี่ยผมมานะฮะ
ความเก่ง
โอเค ท่านผู้ชมคิดว่าผมเลือกตัวอะไรดีอีกคลิปหน้าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นอะไรก็บอกนะผมจะเล่นโบลี่ก่อนนะฮะคลิปนี้ โอเค
ลงดิพี่
ผมชอบโบลี่ดิ
ไม่ลงที
โอเค
ด้วย
ซุปเปอร์ไซย่าตำนานนะท่านผู้ชม โอเคผมเจอกับจอมันบูงี่เง่า ไปเลยเราต่อยกัน โอ้ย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 มันอัดโบลี่ อัดโบลี่เหรอโอ้ยมันเก่งจังวะเก่งจังวะโอ้ยมันเก่งมาก ไม่ ยังไงฮะเป็นไงเป็นไง โอ้ย มันเก่งจังวะเก่งจังวะเก่งจังวะฮะเก่งจังวะนี่ไงท่านผู้ชมมันเก่งมากเลยเก่งมากเลยโอ้ย ท่านผู้ชม ผมยังใช้ท่าไม่ได้ใช้ไม่ได้วะ ใช้ไม่ได้ท่านผู้ชมใช้ไม่ได้แล้วอีกจอมันบูมเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก ท่านผู้ชมดูมันดิ เก่งเกิน ไม่ไหวแล้ว ผมสู้ไม่ได้เลย มันเก่งเกินอ่ะทำไมผมมาอัดคลิปแล้วทำไมผมกะขึ้นวะ อยากอัดคลิปแล้วทำไมผมกะขึ้นอ่ะ ไม่รู้ดิ ผมจำปุ่มไม่ได้เลย คือปุ่มตรงนี้นะถ้าเกิดเรากด ตรงนี้ค้างนะนี่กดตรงนี้ค้างนะแล้วกดโอไปด้วยฮะจะเป็นการแปลงร่างไอ้นั่นนะฮะ ที่ผมจะเอาอะไรดีสไวโวสไวโวมันก็แบบมันก็ยากกันไปอ่ะ ทำ คุณเรื่องหนึ่ง เอาแรนดอมอีก โอเค ผมได้ทรังมานะ ผมไม่รู้ทางเก่งหรือเปล่าวันนี้ ไม่เก่ง เก่ง ใช่เก่ง เก่งอยู่เลยเก่งอยู่เก่งนี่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  ใครจะให้ผมสอนวิธีการเล่นเดี๋ยวผมสอนให้นะคุณผู้ชม โอเค ไปโอ้ยเราต่อยอุ้ย ชิวิงโอ้ไม่ต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนนะท่านผู้ชม
วางไปข้างตาแดง
โอ้ยกดกะว่าจะปล่อยพลัง นี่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 พี่เขียวอ่ะพี่เขียวพี่โกโลนี่นี่ นี่
ไอ้คุกชีวิตโก
นี่ต่อย เป็นพี่โก นี่ท่านผู้ชมไม่ easy มากนะท่านผู้ชม easy มากเลยอ่ะท่านผู้ชมเอ๊ะเป็นไงเกรดแซ่ถึงเก่งไหมเก่งไหม คุณลินท่านผู้ชม easy มากเลย
ยิงมันไป
easy มากเลย นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ต่อย ต่อย ต่อยอะไร ลอง นี่ เอาดิไหมเอาเดี๋ยวมันใช้ระยะไกล แล้วมันต้องคุณดินกวน
โอ้ย
คุณดินกวน มันกวนเหลือเกินโอ๊ยมาแสงอาทิตย์โอ้ ต่อย จุก มา อุ้ยหมัดแสงอาทิตย์แล้วผมเกลียดหมัดแสงอาทิตย์ ไม่โดนอีก
โอ้ย
ต่อยมันต่อยมันอุ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้
ตายเลยกินซาลี่อุ้ยแบบน้ำจุงมาจิว กระเด็นนี่ทำไม่ตายท่านผู้ชมเอ้ย ต่อยขึ้นฟ้าเหนื่อยด้วย แม่เก่งจริงนะท่านผู้ชม ถ้าอยากให้ผมสอนเล่นก็เดี๋ยวบอกนะฮะ แต่ว่าก็ดูเทคนิคผมตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปเลยนะ เดี๋ยวช่วงนี้ผมค่อยอ่านนะถึงแม้ว่าผมจะลบไปแล้วนะผมติดตั้งใหม่เพราะผมซื้อไปแล้ว ลืมเลยที่มันติดตั้งมาถ้างั้นเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกันฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้แบบเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาอ่านอีกรอบนึงฮะอาจจะไม่เหมือนเดิม ฮะเพราะว่าผมลบไปแล้ว คือบอกไม่งงกันนะ ตอนนี้ผมไปสู้กับพี่เตี้ยพี่เตี้ย เตี้ยพี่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 เตี้ย พี่เตี้ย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 
แล้วก่อน
โอเคผมจะก็ใช้ทำให้ตายจูวิงโอ้ยมันกัดได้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  โอ้ย ตีกันได้หรออันนี้กันได้ไหมพี่เตี้ย กันได้ไหมพี่เตี้ย เตี้ยอะไรมันเก่า เตี้ยอะไรเก่า ดูผมระดับแค่นี้ผมไม่รู้ใครเก่งผมนะ ใครเก่งผมได้เนาะ ผมไม่รู้จะเล่นอะไรให้ดู
เข็ม
คลิปนี้ผมจะไม่ได้สอนอะไรนะโอเค คลิปนี้ผมยังไม่ต้องสอนอะไรเลยแต่มั้ง
อย่างเท่อะ
นะเอาเดี๋ยวเราจะสอนอะไรนะ โอเค ผมก็ไม่ธรรมดานะนี่วันหนึ่งเนี่ยผมขอเลือกทั้งจากโลกอนาคต เป็นผู้ชมเดี๋ยวผมขอเลือกใช้ก่อนโอเคทั้งจังหวะนี้ นี่ทั้งจากโลกอนาคตท่านผู้ชม
เก็บของเก็บของเก็บของ
100%มา full power อะฮะฟรีเซอร์ แกฟรีเซอร์บ้างเลยเก่งเหลือเกิน
โอ้ของนี่โคตรเยอะอะ
เก่งเหลือเกินเนี่ยหมอฟรีเซอร์เนี่ยไอ้ฟรีเซอร์เนี่ยฟรีเซอร์นะฟรีเซอร์เนี่ยเก่งเหลือเกินเนี่ยแม่งเก่งเหลือเกิน ก่งเหลือเกิน ทั้ง
ได้
นี่ใช้ดาบมันฟันมันโอ้ยชิวิ่ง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 
ไม่รอที่ไหนเลย
ชิวิ่งเป็นไง
แกเล่นสบาย
สับคอ นี่ถีบหน้าเป็นไง โหเป็นข้าจากเองกากเลยนะเว้ยแต่นั้นไม่ทำง่ายจริงเลย คิดมากเลยนะผู้ชมไม่เลยไม่เคย แบบแรงแซดอีกแล้วเป็นไง โอ้นี่ก็ตายแล้วเคลียร์เจอเซลล์ท่านผู้ชม เซลล์เกมเฮ้ยมันหลบได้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 เป็นไง ไม่ดาบผมไม่ดาบเว้ยผมไม่ดาบเว้ยท่านผู้ชม ถ้ามีดาบผมไม่ดาบผมไม่ดาบมีดาบมันตีไกลได้ ฟันฟันฟันเป็นไงเป็นไงฟันมาดิ
แต่มันแบบ
เตะโอ้ย ตีดีดี ตี ตีโอ้ยต่อยเตะเตะเตะต่อย
แต่ที่เราไม่เลย ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวพวกนี้จะใส่อุ่นเลย
นี่ เตะไงเตะเตะ เตะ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  เกโรบเหียจึงเรียบร้อยท่านผู้ชม
มันเจ็บ
มันตายแล้ว
ก็คือ
เฮ้ยทั้งโหดจริงเหรอท่านผู้ชม
เรา ต่อสองแล้วเป็นหนึ่ง
ทั้งโคตรโหดเลยท่านผู้ชม
แต่เราทำไม่ได้
ทั้งอย่างโหดเลยท่านผู้ชมมันโจมตีอะไรกันเลยโอเคผมเจอพ่อตัวเองนะพี่เตี้ยอีกแล้ว
พี่เอาอะไรบ้างครับ ก็ผมก็ชีวิตได้พี่เอาลองบอก
พี่เตี้ยโดนมาจินครอบครองเฮ้ยเดี๋ยว
หรือว่าหรือว่าอะไรก็ได้
อันนี้เร็วกว่าวะอันนี้เร็วกว่าอันนี้เร็วกว่าอันนี้เร็วกว่าอุ้ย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 พี่เตี้ย เตี้ยหยุด การกระทำหยุดการกระทำ การกระทำไม่ฟันโอ้ยอย่าทำลูกตัวเองดิพี่เตี้ยเตี้ยเตี้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่เตี้ย
แล้วหน่อยเยอะเลย
อย่าเพิ่งพี่เตี้ยอย่าเพิ่งพี่เตี้ยอย่าเพิ่งพี่เตี้ยพี่เตี้ยอย่าเพิ่ง
แล้วก็หน่อยเยอะ มีเสื้อแพ้
อย่าเพิ่งการกระทำอย่าเพิ่งการตีชิงชิงชิง
เอาใช้ที่แพ้
โอ้ย ตัดดาบตัดดาบนี่นี่นี่
ไม่ ที่เสียชีวิต
เตะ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 
ได้เลย
เตี้ยพี่เตี้ยออกไปออกไปเลยออกไปเลย มา อะไรมาทำตุ๊กเองอ่ะมันไม่ดีเลย
แค่นี้เพื่อนแค่นี้
ไม่ได้แล้วอ่ะไม่ได้ท่านผู้ชมผมเริ่มไม่ได้แล้ว
ต้น
ไม่ได้แล้วอ่ะท่านผู้ชม
โอ้โห 42 เลย
ผมเริ่มไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เห็นแล้วพี่
ชนะท่านผู้ชม
จะเป็นยิงหมดแล้ว
ทั้งมันโหดจริงอ่ะท่านผู้ชมได้ยินปะ
จริงนะ
ได้ยินนะผม คิดไม่นานแน่แต่ผมไม่ได้ตัดต่อนะฮะ
รอ
ผมขี้เกียจพูดตัดต่อแล้วมันตัดต่อไม่เป็น
เลย
คือตัดต่อปุ๊บแอปตัดต่อนั้นคือแบบรีวิวผมด้านแอป อะไรวะไม่รู้ดิ ผมถอดกันแต่ผมก็ขี้เกียจผมก็เลิกตัดต่อเลย
ไอ้เกม
ผมตัดต่อไม่ได้ โอเคถ้า ผมสอนเล่น หน้าเอามานะฮะโอเคนะขอฝากกดไลค์ด้วยนะฮะลืมตลอดอ่ะ พูดได้เลยลืมตลอดอ่ะท่านผู้ชม
ไอ้ มีกระสุนไม่เต็มกองอะ
แล้วผมเพิ่งจะมารู้อ่ะท่านผู้ชม
หล่ออะ
ท่านผู้ชม
อยู่ไหนไอเอ๋เอ๋เอ๋
แล้วผมเพิ่งจะรู้อ่ะท่านผู้ชมคิดดู เตะหน้าสักหนึ่งทีไม่จ้าแม่สาวน้อยแม่สาวน้อย
แล้วเราไปเราต้องทำอะไร
ไอ้ ปัดได้เหรอปัดได้
ลงนะลงต้องหนีนะต้องหนีนะ
ชุยชุย
ต้องหนีออกไปแล้วต้องหนีออกไปไอ้วอ
เตะ ชุยชุยชุย
ไอ้วอแบบ
สวยเลยท่านผู้ชมมาดูมันดิ
ตัดระเบิดก่อน
เดี๋ยวก่อนสิอุ้ย นี่อุ้ย การทำของเอง นี่
จะร้องจะร้อง
นี่
ตัวใหม่มันถึงละ
ดูมาดิดูมาดิ
โอ้ยสี่ลูกอะเยอะ
นี่เตะ
เยอะ ไม่ไหน
นี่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  โอ้ยพี่เตี้ย นี่พี่เตี้ย
ไม่
พี่เตี้ยก็ว่าแล้วพี่เตี้ยก็ว่าแล้วโอ้โหไม่โดนอีก
มาเป็นหนีมาเป็นหนีเฮ้ยเปลี่ยนไอ้นี่แล้วไอ้ตัวแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่โดน
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เราจะเยอะเยอะเลย
อย่าเพิ่งจับอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตัวนี้แหละถนัดเลยโดนสองอย่างนะไม่ดี
อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แล้วมัน
อย่าพึ่งโอ้ย
โดนดิโดนดิร้อย
ไม่มาดีไม่มาดีเลยไม่มาดีไม่มาดีแง่จะชนะเองด้วย
โดนดิ
ยูวินนั่นไงเก่งแค่ไหน
แต่งเองก็
ดูไว้ไปก่อน
ไม่แต่
ไป
เออ
เสียท่านผู้ชม
ดาวหลายรอบจังวะมั่ง ขอแตก
มันจะมาดูแล้วท่านผู้ชม
ดาวอีกแล้วได้เลยได้เล่นมาดิ
ว่าผมน่าจะสู้กับใครอะท่านผู้ชมท่านผู้ชมรู้ไหม
ยังไม่มีผมไม่หมด
อันนี้ท่านผู้ชมถ้าเกิดใครรู้ว่าอันไหน
ยาวไป
story mode บอกผมด้วยนะฮะท่านผู้ชม จะไม่สอนรบกวนหรือไม่มีก็แล้วแต่นะฮะโอเค
นักแข่งเรียน
ไปเลย
โอ้ไม่ตอนนี้ผมมีที่แรกอยู่แล้วผมได้วอ
โอเคนะอันนี้เป็นทั้ง normal ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไร
นั่นคือนักแข่งนะนั่นคือนักแข่ง เออนักแข่ง PDM นี่มันไม่ใช่รถเหรอไม่ใช่รถไฟฟ้า
แต่เป็นร่าง normal เลยอะท่านผู้ชมไม่มีร่างอื่นเลย
มันมีนักแข่งระดับโลก
ไม่มีร่างอื่นเลยท่านผู้ชมเนี่ยเบื่อจริง
นี่มันเป็นรถไฟฟ้าปะ
สู้กันสู้ทั้ง
รถไฟฟ้า
สองตัวอันนี้
ไม่ไม่ดีเลยนะ
ผมสู้กับ ทั้งแล้วก็ทั้งเว้ยท่านผู้ชมทั้งแล้วก็ทั้ง
ไม่ใช่ของกูเองหรือเปล่า
ทั้งแล้วก็ทั้ง
มันเป็น
ทั้งแล้วก็ทั้งทั้งแล้วก็ทั้งทั้งแล้วก็ทั้ง
ตัวบัสอะ
เกิดจ้ะไอ้อุ้ยอุ้ย
ไม่ถอดประกอบไปแล้วไอ้ไม่เห็นอะไร
ทั้งมันกลางกันนะทั้งมัน
อยากให้อะไร
เก่งกันกัน
อาจจะมีประเด็นก็ได้ แต่ว่าน่าจะมีประเด็น
เตะ
ไปเรียนถึง
มา ศอกศอก
ไม่รู้กระสุน
มาด
ไม่เป็นีนะ
มาดิมาดิมาดิ
นะบอกอะไรนะบอก
เตะไปหนึ่งนัดคุณผู้ชม เหนื่อยท่านผู้ชม โอเคขอขอบคุณที่ต่อยแล้วกัน
ไม่ได้ก็ได้190
นี่ ต่อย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  นี่ นี่ โอ้เก่งเก่งจริงเลยท่านผู้ชมไม่มีใครเก่งกว่าผมอ่ะ อันนี้มัน story mode เหรอท่านผู้ชมบอกผมด้วยนะ โอเค story mode ก็ขอบคุณด้วยนะท่านผู้ชมถ้าเกิดใครบอก อยากเล่น story mode มากเลยมันจะได้แบบปลดล็อกตัวละครหรือไม่ใช่
ยิงสองนัดอ่ะ
มันเป็นการปลดล็อกตัวละครหรือเปล่าหรือไม่ใช่วะท่านผู้ชม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
สอง
แน่ๆผมเอ้ยเดี๋ยวลอง กูเลิกกูเลิกเลิก
พี่วางแต่ไอวอลอ่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
ไอวอลโคตรเยอะเลยอ่ะ
ต่อย
ไอวอลอย่างที่ผมลูกแล้ว เยอะเกิน
โอ้ยโอ้ยมันฟันว่ะน้ำมันฟัน
ไม่ได้อ่ะ
มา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 
พี่เอ๋ว่าระวัง
เอาพลังหมดมาช้ากันช้ากัน ท่านผู้ชมผมกำลังจะช้าเลย บัตรได้หมดเลยบัตรได้หมดเลยบัตรได้หมดเลยมันบัตรได้หมดเลยฮะ บัตรได้หมดเลยบัตรได้หมดเลยดูนี่
โอ้แล้วผมต้องมานั่ง
โอเคท่านผู้ชม ให้ผมจะต่อโอเค ยังไม่ดูคลิปปลาแท็กเกอร์ขอไปดูด้วยนะ ที่มันมีปลาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมทำคลิปไปแล้วแล้วก็ แต่ก็ได้ว่า คลิปนั้นมีปัญหานะ เลยไม่สามารถลงได้โอเค ผมก็ลงไปแล้วด้วย โก้ฮะท่านผู้ชม น่าจะปลดล็อกแล้วเหรอ เกิดท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบอกการล็อกด้วยนะฮะขอร้องละ please give me please บอกการล็อกด้วยผมจะแบบปลดล็อกซุปเปอร์ไซย่า การแบบไอ้นั่นล็อกรหัสที่ผมมีซุปเปอร์ไซย่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยท่านผู้ชมบอกวิธีด้วยนะท่านผู้ชม โอเคผมจะมันเป็นเพื่อนใน Roblox โอเค โอเคบอกชื่อรหัสเลยบอกชื่อมาเลยนะฮะ ก็อยากเป็นเพื่อนใน Roblox ผม ก็จะสนับสนุนผมด้วยฮะเล่น Roblox ในไต่ไป สนับสนุน ผมด้วยนะ โอ้ยมันพลังขึ้นเตา ต่อยแล้วมันจะต่อยต่อยไปดิ ต่อยไปดิ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะไม่ต่อยต่อย ต่อย ต่อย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  จุกเสียบนี่จุกเสียบไปหนึ่ง เก่งจริงนะ
ผมบ้าง
เนี่ยทั้งเก่งจริงเลยท่านผู้ชม คลิปจะนานแค่ไหนแต่ผมก็ นั่นนะเดี๋ยวมันต้องตัดมาก่อนไม่งั้นมันคลิปมันยาวเกินไป